เรื่องนี้เป็น position จ้านป๋อนะ นิยายนี้เป็น period จีน มี เอ็น ซี มีคู่ของ Image ที่เป็นควานเฉิงเล็กๆ เป็น fic แบบผู้ชายท้องได้นะคะ ตัวนายเอกเนี่ยเรียกแทนตัวเองว่าแม่เนาะเมื่อมีลูกแล้วนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย นึกถึงการพรีออเดอร์สินค้าจีน นึกถึงเพื่อนพาช็อป ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า สินค้าแฟชั่น อาหาร เครื่องดื่ม หรือสินค้าที่คนสำคัญของเราเป็นพรีเซนเตอร์ รับแปลบทสัมภาษณ์ภาษาจีน รับงานเป็นล่ามภาษาจีนในงานอีเวนต์ต่างๆ สามารถเข้าไปดูสินค้าและติดต่องานได้ที่ Twitter แอท พรีออเดอร์ อันเดอร์สกอร์ ไชน่า
ฮัลโหลทุกคน VeeViewY Ep ยี่สิบสี่ กลับมาแล้ว หลังจากหายไปประมาณ สองสาม เดือนนานเหมือนกันนะ นิยายที่วีจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นคู่ที่ อิงจากความอินของวีในช่วงนั้นๆว่าอ่านเรื่องอะไรเนาะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวเรื่องสามีจะสอนเจ้าเองของคุณ everydaydaytoy เองเรื่องนี้เป็น position จ้านป๋อนะ จ้านป๋อนะคะ จริงๆถามว่าเป็นจ้านป๋อโดยตรงไหม มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็จัดอยู่ใน เอ ยู ได้นะ ก็คือใช้แค่ Image ของจ้านป๋อมาเท่านั้น แต่ว่าตัวชื่อตัวละครเอยหรือเนื้อเรื่องอะไรต่างๆ ก็คือไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับจ้านป๋อแล้วนะ แล้วก็มี มีคู่ของ Image ที่เป็นควานเฉิงเล็กๆ นิยายเรื่องนี้นะคะ สามีจะสอนเจ้าเองของคุณ everydaydaytoy เนี่ยมีทั้งหมด สิบหก ตอนหลัก แล้วก็ สอง ตอนพิเศษที่เป็นอ่านฟรีใน Read อะไรนะคะ มาทางหน้าตัวละครนะคะ ด้วยความที่เป็นพีเรียดจีนเนี่ยก็จะมีชื่อที่จำยากอ่านยากนิดนึงสำหรับวีนะ คนแรกตัวพระเอกของเรานะคะ ชื่อเซียวชินอ๋อง เป็น น้องชายของกษัตริย์องค์ก่อนของแคว้นต้าหันเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ดำรงเป็นดำรงตำแหน่งเป็นพระปิตุลาของ จักรพรรดิองค์ปัจจุบัน แล้วก็เป็นคนที่สอนศาสตร์ต่างๆ ทั้งการต่อสู้ทั้งการเมืองการนั่นนู่นนี่ให้กับอ องค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งเป็นอาจารย์ของหัวหน้าองครักษ์อื่นๆในนี้ด้วยก็คืออ่ะแล้วก็มี มีตำแหน่งเป็น แม่ทัพกองทัพใหญ่ของแคว้นนี้ด้วยนะ มีความเก่งกล้าสามารถมากๆ แล้วก็มีข่าวลือว่าด้วยความที่เขาเนี่ยต่อสู้ตลอดเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นหน้าค่าตาเท่าไหร่เนาะ ก็เลยมีข่าวลือว่า ตัวแม่ทัพเนี่ยเขาเป็นเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี แต่ว่ามีจิตใจที่โหดเหี้ยม ก็คือเป็นข่าวลือมาแบบขนาดที่แบบสามารถกินคนทั้งตัวได้เลยอะไรแบบนี้ก็คือข่าวลือแบบเวอร์วังมาก เซียวชินอ๋องนะคะ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คืออ๋องเจ็ด เซียวชินอ๋องเนี่ยเขามีนิสัยที่ เด็ดขาดมุ่งมั่นเด็ดขาดนะคะ แล้วก็รักเดียวใจเดียวมากๆ รักแค่คนเดียว ไม่มีนางสนม ไม่มีคนอุ่นเตียง ไม่มี อะไรที่แบบไขว้เขวจากรักเดียวของเขาเลย ส่วนนายเอกของเรานะคะก็คือหวางอี้เถียน เป็นน้องเล็กของตระกูลหวาง ก็คือตระกูลนี้มีลูกชายสองคนก็คือหวางไฮควานกับหวางอี้เถียนนะคะ ตัวหวางหวางอี้เถียนเนี่ยด้วยความที่เป็นน้องเล็ก เป็นลูกชายคนเล็ก เป็นคนที่แบบทั้งบ้านเนี่ยดูแลประคบประหงมมากๆ เพราะตอนเด็กๆเนี่ยมี เอ่อหวางอี้เถียนเกิดอาการป่วยที่แบบเกือบถึงขั้นเสียชีวิตอะไรเลยอย่างนี้ แล้วก็เป็นคนเป็นเด็กที่ขี้อ้อนมาก ในเรื่องเนี่ยจะดำเนินอยู่ตอนที่อี้เถียนอายุ สิบหก ปีนะคะ ก็คือในยุคนั้นเนี่ยก็คือเป็นวัยที่สมควรแก่การออกเรือนแล้วอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่มีใบหน้างดงามมาก ก็คือแม่สื่อเนี่ยมาหาที่เรือนไม่พักเลย แต่ว่าก็ยังไม่ตกลงปรงใจกับใครเนาะ แล้วก็เป็นเด็กที่แสนซนซนมากๆ ต่อให้มีสามีแล้วก็ยังซนอยู่ มีลูกแล้วก็ยังซนได้อีก พาลูกซนไปอีกนี้ เนื้อเรื่องคร่าวๆนะคะ ก็คือองค์จักรพรรดิของต้าหันเนี่ย พระราชทานสมรสระหว่างพระปิตุลา ก็คือเซียวชินเซียวชินอ๋อง กับ ลูกคนเล็กของอัครราชครูตระกูลหวาง ก็คือหวางอี้เถียนเนาะ ด้วยความที่อี้เถียนเนี่ยเขาได้ยินข่าวลือมาว่า เซียวชินอ๋องเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดี หน้าตาหล่อเหลา แต่ว่าสามารถแบบเป็นคนอำมหิตสามารถกินคนได้อะไรอย่างนี้ก็มีความหวาดกลัวเนาะว่าก็เอ่อทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ ก็โน้มน้าวให้ตัวหวางหวางหวางอี้เถียนเนี่ยสามารถเอ่อตกลงที่จะแต่งงานได้ แต่งานแต่งครั้งนี้นะคะ เกิดจากความตั้งใจมากๆของเซียวชินอ๋องนะคะ ก็คืองานทุกอย่างเนี่ยจะใช้ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่เลยไม่เคยบ่นเลย ก็คือเปย์ให้ทุกอย่างนะคะ โดยเฉพาะสินสอดเนี่ยก็คือให้มากกว่าแคว้นข้างๆแต่งงานกันซะอีกนะคะ ก็คือมีเท่าไหร่ให้หมดหน้าตักไปเลยนะ พอแต่งงานกันแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็มีใจให้กัน เริ่มมีใจให้กันเลยตั้งแต่วันแต่งงานวันแรกเนาะแต่ด้วยความที่อีเถียนเนี่ยค่อนข้างเป็นเด็กที่ซนมากนะคะ ซุกซนแล้วก็จอมแก่นอะไรแบบนี้ทำให้ เอ่อผิดนัดเบี้ยวนัดกับชินอ๋องนิดหน่อยทำให้ชินอ๋องเนี่ยเขาก็เอ่อจากนักรบนะคะ ผ่านมากี่สนามไม่เคยเจ็บไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรนะ เกิดความน้อยใจ จนเหมือนแบบแกล้งน้องจนน้องร้องไห้แล้วตัวเองก็มาเดือดร้อนแทนแบบนี้ ก็คือร้อนพอเห็นน้ำตาน้องปุ๊บตัวเองก็ร้อนใจไปหมดนะ จนต้องแบบอ่าทำยังไงก็ได้ง้อเขายังไงก็ได้ให้ตีก็ได้ให้หายงอนอ่ะขอให้หายงอนทำยังไงก็ได้พี่ยอมหมดแบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่เป็นพีเรียดจีนนะคะ เกี่ยวกับวังเกี่ยวกับอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีการต่อสู้แบบนี้เนาะ ตัวชินออกเนี่ยเขาเป็นแม่ทัพใหญ่ใช่ไหมผ่านศึกมานักต่อนัก แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดโดนแทงขึ้นมา เป็นรอยมีดถากๆนะคะ แต่ว่าแบบแบกแผลนะคะ แบกแผลอันน้อยนิดของตัวเองเนี่ยมาอ้อนภรรยาที่แบบฉันข้าเจ็บจะตายแล้วนั่นนู่นนี่คือแบบ ตัวภรรยาตัวน้องเองที่ไม่เคยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย แล้วก็เป็นห่วงด้วยก็คือร้องไห้นะคะทำคือแบบทำทุกวิถีทางให้พี่แบบฟื้นให้พี่รอดอะไรแบบนี้ แต่ตัวขันทีที่เขาดูแล ชินออกมานานเนี่ยก็แบบ ในใจก็คิดแบบ อะไรจะมารยาเยอะขนาดนี้ เออ ก็คือความพี่เนี่ยก็คือออดอ้อนสุดยอดให้น้องแบบดูแลตัวเอง ถึงขนาดแบบหลอกกินเต้าหู้ถ้วยใหญ่มาก แต่ถามว่าน้องขัดขืนไหมนะคะ ก็ตอบเลยว่าไม่ แถมเต็มใจซะอีกนะคะ แล้วก็ความราชวงศ์เนาะ ศึกเล็กมันก็ต้องมีศึกใหญ่มันก็ยิ่งต้องมีนะคะ ซึ่งแล้วศึกนี้เนี่ยต้องมีการวางแผน การคิดการตลบหลังอะไรมากมายนะคะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงแล้วทั้งคู่เนี่ยจะผ่านความรักความทรหดความสงครามอะไรอย่างนี้ไปได้ยังไงแล้วตอนจบเนี่ยทั้งคู่จะรักกันมากขนาดไหนแล้วหลานของเราเนี่ยจะออกมาเกิดเมื่อไหร่นะคะ ก็ติดตามอ่านได้ในสามีจะสอนเจ้าเองของคุณ everydaydaytoy จ้าลิงก์อยู่ด้านล่างนะเนื้อเรื่องสนุกมากนะคะสำหรับวีนะ คือมันสนุกอะมันอ่านแล้วมันเพลินอะมันมีสิบหกตอนก็จริงแต่ตอนละตอนนะคือรายละเอียดเยอะมาก แล้วจะมันมีรายละเอียดเล็กรายละเอียดน้อยที่แบบอ่านแล้วก็ มันดูดเราเข้าไปในนั้นน่ะ ก็คืออ่านแล้วก็ลืมวันลืมคืนไปเลยอย่างนี้ ก็คู่นี้รักกันง่ายดีนะคะ ชอบชอบ <laughs> มันแบบมันไม่ต้องลุ้นความรักอะไรขนาดนั้น แล้วก็เหมือนเรามาดูเขาทั้งคู่เนี่ยช่วยกันปลูกต้นรักเนาะ ทนุถนอมให้ต้นความรักของตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นมาด้วยความรักความเอาใจใส่ ความมั่นคง ความเชื่อมั่นอะไรแบบนั้นอะแล้วก็ วีชอบตรงที่ว่าเรื่องเนี้ยมัน ไม่ได้มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รับอยู่ฝ่ายเดียว คือต่างคนต่างแบ่งปันความรักให้กัน คนพี่ให้น้อง คนน้องให้พี่ คนน้อง คนพี่ช่วยน้อง คนน้องช่วยพี่อะไรเนี่ย ไม่ได้แบบต้องมีฝ่ายใดปกป้องฝ่ายใดอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ย ดราม่าเรื่องนี้จะเรียกว่าดราม่าขนาดนั้นไหมก็ ก็ได้ ด้วยไม่ได้ด้วย อันนี้มันแล้วแต่ คนที่ไปตามอ่านนะคะ แต่ว่ามันมีดราม่าจุดหนึ่งที่วีรู้สึกว่าวีชอบตรงนั้นมาก ก็คือเหมือนเป็นจุดพีค น่าจะ น่าจะเป็นจุดพีคของเรื่องเรื่องนั้นแล้วล่ะ วีว่าวีชอบบรรยากาศของเขาทั้งคู่ว่า เออ มีคนนึงอ่อนแอ อีกคนนึงก็ต้องเข้มแข็งเพื่อแบบประคับประคองความรู้สึกของ ทุกคนเพื่อให้ผ่านจุดนี้ไปได้นะคะ วีชอบอะอ่านแล้วก็รู้สึกแบบ อืม เราชอบตรงนี้จังเลยอะ แล้วก็มีการแทรกมุกตลกเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบสำหรับความรู้สึกวีวีว่า เอ่อ มุกหลายๆมุกที่เขาแทรกเข้าไปอะ ใครอ่านแล้วว่าตลกก็ ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครอ่านแล้วตลกมันก็เหมือนแบบได้กำไรไปอะไรแบบนี้นะ เป็นฟิกราชวงศ์ที่ไม่ได้เน้นการชิงไหวชิงพริบอะไรขนาดนั้นนะคะ คือเป็นฟิก โรแมนติก ก็คือมาเพื่ออ่านความรักของเขานะคะ โดยมีเนื้อเรื่องอะไร ต่างๆเนี่ยเสริมมาเพื่อให้เรื่องนี้สนุกสนานมากขึ้น สำหรับวีก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงก็คืออ่านเพลิน ภาษาก็โอเคดีนะคะ ก็อ่านแล้วก็ไม่ได้สะดุดตรงไหนนะว่าแบบเอออะไรยังไงนะ ก็คืออ่าน เป็นเรื่องที่แนะนำอยากให้ไปตามอ่านกัน สำหรับวันนี้นะคะ VeeViewY Ep ที่ ยี่สิบสี่ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ จริงๆวีก็ยัง ตกลงกับตัวเองไม่ได้ว่าอะไรจะยังไงความรู้สึกเราจะเป็นยังไงนะคะแต่ก็ เราอะอ่านนิยายแบบ เยอะมากก็เลย มีความรู้สึกว่าเอออยากแบ่งปันให้คนอื่นๆได้อ่านแล้วก็อยาก เอ่อหลายๆคนที่เขาเริ่มแต่งเนี่ยแล้วเขาขาดกำลังใจอ่ะเราก็อยากที่แบบจะเสริมจะให้กำลังใจเขาว่าเออเรื่องที่เขาแต่งมันโอเคแล้วนะมันแบบมันมีประโยชน์แก่ตัวเราแล้วเราก็อยากให้เรื่องนั้นมีประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะแล้วก็ เอ่อถ้าใครชอบเรื่องนี้นะคะไปตามอ่านกันได้นะคะเดี๋ยววีใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรง description box ข้างล่างนะคะแล้วก็ใครไปตามอ่านแล้วก็อยากให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยผลิตนิยายดีๆให้เราอ่านกันเรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องไหนๆนะคะเพื่อให้เขามีกำลังใจในการเขียนหรือว่าการผลิตผลงานใดๆออกมาให้เราได้อีกให้เราได้รับชมอีกนะคะแล้วก็วีฝากอีกเรื่องนึงด้วยความที่วันนี้ที่วีถ่ายนะคะวันที่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะเมื่อวานวันที่สิบแปดกรกฎาคมทุกคนก็น่าจะรู้เนาะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะวีก็อยากจะ ฝากว่าอำนาจอธิปไตยใดๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้นะคะเป็นอำนาจของพวกเราเป็นอำนาจของประชาชนนะคะอย่าให้ใครมาบอกว่าสิทธิ์และเสียงของเราในวันนี้ไม่มีค่า เราต้องทวงสิทธิ์ของเราคืนมานะคะ ที่สำคัญนะคะก็คือขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้สนับสนุนช่องเรานะคะ ร้านเพื่อนพาช็อปค่ะ คิดถึงการพรีออเดอร์สินค้าจีนคิดถึงเพื่อนพาช็อปไม่ว่าคุณจะอยากพรีสินค้าออเดอร์จีนที่หายากหาเย็นขนาดไหนนะคะเพื่อนพาช็อปสามารถหาให้คุณได้ค่ะเพียงแค่เข้าไปที่ตรงนี้ ตึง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 อยู่ใน Twitter นะ at preorder underscore china เนาะพอเข้าไปแล้วนะคะอย่าลืมกด follow ร้านด้วยนะแล้วก็ถ้ายังไม่มีไอเดียอะไรในการซื้อของนะคะก็สามารถเลื่อนๆดูสินค้าในนั้นได้หรือว่ามีไอเดียในการซื้อของอยู่แล้วนะคะก็ทัก inbox ไปหาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะแม่ค้าพร้อมตอบตลอดจ้ะสามารถหาสินค้าให้เราได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ราคาถูกมากนะคะฝากร้านนี้ด้วย โอเคสำหรับวันนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้วีมีร้องเพลงของฮวาซาไปนิดนึงเนาะก็ใครลองไปฟังดูกันได้นะคะเอ่อทำเพราะอยากทำจริงๆอาจจะขาดขาดเกินๆบ้างเนาะก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปละ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า